بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة وسلاما على نبينا وحبيبنا المصطفى القائل المؤمن أخو المؤمن وعلى آله وأصحابه وعلى من استنى بسنته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านมูลนิธิประธานมูลนิธิรอฟฮาน คุณทวัฒน์ ท่านอาจารย์สุริยาปัญจอ อดีตสวสตูลและก็ ที่ปรึกษาอาวุโสของทางสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสตูล ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่าน ครับอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ซุมมาอัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ อนุมัติ โอกาส อันสำคัญให้กับพวกเรา พี่น้องชาวสตูลและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง โดยเฉพาะ อย่างยิ่ง พี่น้องในช่วงภาคใต้ตอนล่าง ได้ข่าวว่าคืนนี้พี่น้อง ของเราจากส่วนกลางกรุงเทพมหานครก็ได้มีโอกาสมาร่วมในรายการนี้ด้วย สุขแห่งสยาม นะ ก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ต้อง นะขอขอบคุณทาง มูลนิธิรอฟฮานโดย ท่านอดีตสวทวัฒน์ ที่ได้มีโอกาสนำคณะ นะมาเยี่ยม นะพี่น้องของเราชาวสตูล และก็ นะพี่น้องของเราชาวจังหวัดใกล้เคียงในคืนนี้ กับผมในนามพี่น้องชาวจังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียง นะถือว่าเป็นเจ้าบ้านก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ด้วยคำว่าอะฮลันวะซะฮลันวะมารฮะบัมบิกุม ยินดีต้อนรับพี่น้องด้วยไมตรีจิตแห่งอิสลามนะสู่จังหวัดสตูลในคืนนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ สำหรับหน้าที่ของ นะผู้ที่มีความรู้หรือว่าอุลามะเนี่ย นะแน่นอนที่สุดอามานะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยื่นให้กับ นะผู้ที่มีความรู้ก็คือเรื่องของการดะวะห์อิสลาม เรื่องของการเผยแผ่อิสลาม ฉะนั้นการเผยแผ่อิสลาม นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความรู้หรือว่าที่เราเรียกว่าอุลามะนั้น นะเป็นสิ่งที่จำเป็นและจะเป็นสิ่งสำคัญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลตะกุมมินกุมอุมมะตุนยะดะอูนะอิลัลค็อยร วะยะมุรูนะบิลมะอรูฟวะยันเฮานะอานิลมุนกัร วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน ความหมายโดยสรุปก็คือ ส่วนหนึ่งจากประชาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้รู้ ในคืนนี้ ตามที่ทราบนะมีผู้รู้ของเราหลายท่าน มีอุลามะมี นักวิชาการหลายท่านทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ได้มีโอกาสลงมาพบกับพวกเราพี่น้องชาวสตูลและจังหวัดใกล้เคียงณที่สนามควนกาหลงอารีนาแห่งนี้ รู้สึกว่าเป็น <coughs> เนียมัตที่ยิ่งใหญ่ให้แก่พวกเรา นะแต่ว่าในส่วนของนะผู้รู้ก็ถือว่าเป็นอามานะห์ ในการที่จะมาดะวะห์ในการที่มาเผยแผ่อิสลามในการที่จะมาสอนอุมมะห์มาสอนประชาชาติให้ทำในสิ่งที่ดีมาสอนประชาชาติให้เป็นคนดี ใช้ในเรื่องของสิ่งที่ดีๆและห้ามปรามในเรื่องของความชั่ว ครับฉะนั้นนะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้รู้ พี่น้องสตูลคืนนี้รู้สึกว่า นะ ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ที่ นะทางมูลนิธิรอฟฮาน ได้เปิดประเด็นเลยครับว่าได้นะ ซึ่งทางมูลนิธิรอฟฮานเนี่ยรู้สึกว่าเป็นมูลนิธิที่เพิ่งจดทะเบียนมาไม่ถึงปีตามที่ผมทราบแต่ก็เลือกสตูลมาเป็น ที่แรกในการที่จะนะดาวะอิสลาเมียหรือว่า นะเผยแผ่อิสลามให้กับพี่น้องของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนภาคใต้ตอนล่างตรงนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ญะซากุมุลลอฮุค็อยรัลญะซา ครับพี่น้องครับ ผมคิดว่าเป้าหมายหลักๆของพี่น้องของเราโดยเฉพาะทางมูลนิธิรอฟฮานและคณะในคืนนี้ นะก็คือเพื่อต้องการที่จะนะมาตอกย้ำพวกเราว่าสิ่งที่พวกเราจะต้องเดินไปหรือเป้าหมายในชีวิตของเราก็คือซิรอตุลมุสตะกีมหนทางที่เที่ยงธรรมหนทางที่เที่ยงตรง ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมา ฟัตตะบิอู และแท้จริงแล้วหนทางของอัลลอฮ์นั้นก็คือหนทางที่เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ฟัตตะบิอูดังนั้นพวกสู่เจ้าจง เดินตามเส้นทางอันนั้น วะลาตัตตะบิอุสซุบุละและสู่เจ้าอย่าไปเดินตามทางที่หลากหลายฟะตะฟัรรกบิกุม แน่นอนหากสู่เจ้าเดินตามในหนทางที่หลากหลายสู่เจ้าจะมีความแตกแยกซึ่งกันและกัน นะอันซะบีลิ จากหนทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น หนทางที่เที่ยงตรงเส้นทางที่เที่ยงตรงก็คือเส้นทางเดียวก็คือเส้นทางแห่งอิสลามเส้นทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเส้นทางแห่งสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับพี่น้อง ผู้มีเกียรติผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้มีโอกาสมาร่วมในงานของเราในคืนนี้ครับ ฉะนั้น ในช่วงท้ายนี้อยากจะฝาก นะกับพี่น้องผู้ศรัทธา นะที่ได้มีโอกาสมาร่วมในวันนี้ว่า โดยภาพรวมในสังคมของเราปัจจุบันนี้ นะณชั่วโมงนี้โดยภาพรวมแล้ว นะพวกเราอยู่ในสภาพที่อ่อนแอ นะสังคมของเราอยู่ในสภาพที่อ่อนแอมีการแตกแยกกัน ในทุกระดับ ไม่ว่าตั้งแต่ระดับปัจเจกชนครอบครัว สังคมประเทศชาติแม้กระทั่งระดับนานาชาติระดับโลกมุสลิมก็นะมีการแตกแยกซึ่งกันและกันก็ถือว่าโดยภาพรวมเรายังมินัดดุอาฟะ พวกเรานี้ นะยังอ่อนแออยู่ฉะนั้น สิ่งที่เราที่จะต้องมาควรเยียวยาเกี่ยวกับเรื่องแก่กับพวกเราเนี่ย นะก็คือเรื่องของ อิสลาม เราจะต้องเยียวยาเราจะต้องปรับปรุงพัฒนาประนีประนอมในหมู่พวกเราสร้างความเป็นเอกภาพสร้างความอิตติฮาดให้เป็นประชาชาติหนึ่งเดียวเป็นอุมมะฮ์วาฮิดะห์เป็นประชาชาติหนึ่งเดียวที่จะไปสู่ซิรอตันมุสตะกีมให้ได้ครับฉะนั้นผมหวังว่าในมัจลิสของเราคืนนี้ คงจะมีส่วนในการที่จะ แนะนำ นะพวกเรา บอกเล่าพวกเรา ชี้แนะพวกเราพี่น้องที่ได้มีโอกาสมาร่วมในวันนี้นะไปสู่ซิรอตันมุสตะกีมไปสู่ หนทางที่เที่ยงตรงเส้นทางที่เที่ยงตรงคือเส้นทางแห่งอัลอิสลามเหมือนที่พวกเราขอดุอาอยู่ทุกวันว่าอิฮดีนัสซิรอตันมุสตะกีม ขออยู่ทุกวันวันละหลายหลายครั้งในละหมาดของเราฉะนั้นในคืนนี้ผู้รู้ของเรา วันนี้มาใน ทั้งระดับ ภูมิภาคทั้งระดับชาติก็มารวมกันณที่จุดนี้ก็ถือว่าวันนี้ นะ ถ้าจะเปรียบเทียบก็เขาเรียกว่า นะ นายแพทย์เคลื่อนที่เลยล่ะนะ นายแพทย์เคลื่อนที่ หมอเคลื่อนที่มาจากอิสลามพวกเราอินชาอัลลอฮ์ก็ขอให้พวกเราตั้งใจฟังและก็ นะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้ที่ได้รับในคืนนี้และก็นำไปปฏิบัติจริงเพื่อ ชีวิตของเราเองเพื่อครอบครัวของเราเพื่อสังคมของเรา และเพื่อพี่น้องของเราทุกคนครับในสุดท้ายนี้ก็นะขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองพวกเราและงานของพวกเราวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์